ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไปรอไปรอ
เป็นทางการด้วย
มาดิดิวไม่มาหรอกไว้ไว้ เฮ้ยเราเป็นคน เฮ้ยใช้สิทธิ์เพื่อนให้หน่อยดิใครก็ได้
นี่แน่
เฮ้ยใช้
เฮ้ยกิมีเดโต๊ะกิมีเดโต๊ะ
นิวนิวมานี่หน่อย นิวมานี่นิวมานี่อะไร
ผลักนิวผลักนิวผลักนิวแล้ว
แล้วก่อนอยู่เนี่ย
ไปเร็วผลักไปจับนิวเลยเราผลักนิวแล้วเราใช้สิทธิ์แล้ว
มันเกาะพี่
จับนิวได้
นิวเป็นเดี๋ยว แล้วจะทำไงอ่ะ
สาม
พี่ตูนแล้วเราจะทำไง
<chuckles> อ่ะพี่เคนตะออกก่อนมาลูกออกออกมาก่อนลูกเออ เย้
หาดูสิ
อ่ะรองเท้าพี่ลูกรองเท้าพี่เอาวางไว้ตรงนั้นนะลูก
เฮ้ยสิบเก้าแปดเจ็ด
อ๋อรองเท้าพี่ลูกรองเท้า
สาม
อ่ะรองเท้าพี่เอาคืนพี่ครับ
สอง หนึ่ง
โอเค
นิวเป็น
นิว ชิวจังเลยอ่ะ
อะไรพี่เล่นกับน้องอยู่
มีมีเดือดเปอะ มันจะชิวจังเลยอ่ะ
โยนลงลูก
ตูนเป็นอยู่เหรอ ไม่แรงทุกทีเลย
เอามามา
พี่ตูนแรงเลยแรงเลย
โยนลงลูก
แรงทิกเกอร์เลยพี่ตูน
เฮ้ยพี่ตูนมานี่หน่อยมานี่หน่อยพี่ตูนมีอะไรจะบอก เดี๋ยวจะบอก
ไอมีโบเอ้ยไอมีโบ
โยนใส่ดิกเกอร์เลยโยนใส่ดิกเกอร์ โยนใส่ดิกเกอร์เลยพี่ตูน โยนได้เร็วๆแปะดิกเกอร์เลย
พัตเตอร์เป็นแล้ว
ชึบ
ติ๊กเกอร์อยู่นี่นะ
ดิกเกอร์เป็นเลยดิกเกอร์เป็นเลย ดิกเกอร์อยู่นานเกินแล้วแบะเลย
จะโตแล้ว
แล้วใครทีตอนนี้ใครเป็นบ้างอะไม่รู้
แปะครับหนีครับแปะแล้วแปะ
<chuckles> ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะหมดพลังแล้วเหรอ
นิวนิว
เออ
พอทัช
สองคน
เสียงอะไรครับ เสียงอะไรลูก อืม
เอางี้ติ๊กเกอร์เป็นจะให้
<chuckles> เอา
น้องเวียนพี่
อ
น้องเวียนพี่
เอาว่าสามสาม
ื
น้องเวียนพี่
น้องไล่น้องไล่
น้องเอสพี่
น้องไล่พี่หนีอุ้ย
<laughs>
โอ๊ย โอ๊ยแกล้งไม่ได้แกล้ง ล้มอันนี้ลบ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ อ่า
เว้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรลูก
เมื่อกี้น้องลืมหัวด้วย
<laughs>
ไปเล่นต่อเอาน้องไล่พี่นะ
เอ๊ะดูทำโอ้
เริ่มโคตรชิวเลยอ่ะโคตรชิวเลย
ดู
ปล่อยให้สองคนนั้นไปวิ่งตามกัน
เออเอาให้พี่ลูก เออของพี่ครับ
ผมชนะแล้ว ทุกคน
เอ้ยดูเลยวิ่ง อืมไปเล่นกับเขา ตื่นปุ๊บได้ยินเสียงเดอะแก๊งก็ต้อง อยากออกมา
และอาวุธของเรา
ก็คือ ซอมบี้หนึ่งคน
ตัวเล็กสุดเลยเราอะ
หาแยกสองคนเลย หาแยก
<laughs> วิ่งตามตูดเขา ไป
ไปเลยลูก
<laughs> เอาเอาของพี่ครับ
ไปเลยลูกพ่อ ลูกพ่อไปเลยลูก
ไปไหนอ่ะมันไม่คุ้มซอมบี้หนึ่งคนมันจับคนต้องสี่ห้า
ดูเดอะแก๊งอื ม
ห้าคน
คนเลยนะ
เออต้องสองคน
แทนที่จะแทนที่จะแบบสองสองสองเอ้ยสองสองสี่สามสามก็ได้เนาะ
<laughs> อยากเล่นกับเขา
มันไม่คุ้ม คิดอะเล่นเป็นไหมอะ
อืม
พิกเกอร์เป็น
นั่นอะไร เราไม่เป็น
นี่นี่เดี๋ยว
เราอยู่บน safe zone อยู่
เดี๋ยว
ก็เป็นกันสามคนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้พี่ตูก็บอกว่าเป็นกันสาม
จากพัน น้องจะล้มอ่ะ